Novel Voice Channel สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ Novel Voice Channel วันนี้คุณอยู่กับพลอยค่ะ ต่อกันที่บทที่ 6 part สุดท้ายแล้วก็คือ part ที่ 3 เนาะของโหดสัจรักเซีย ก็ต้องบอกว่าสงกรานต์วันที่ 14 ไปเยี่ยมญาติมาไม่ได้ไกลเลยนะคะ ไม่ได้ข้ามจังหวัดแต่ว่าไปคนละอำเภอเดียวกันแหละ แต่คนละหมู่บ้านเฉยๆไม่ได้ไกล แต่กลับมาก็ป่วยนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไร เดี๋ยวดูอาการก่อน ถ้ายังไงก็จะไปหาหมอเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะ ก่อนฟังอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งค่ะ เวลาที่อัพคลิปมันจะได้แจ้งเตือนเนาะ ช่วงนี้โควิดระบาดค่ะ ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะ ที่หายไปก็ไม่ต้องห่วงนะ ถ้าเกิดหายไปตอนไหนจะอัปเดตให้รู้ว่าอาการเป็นยังไงเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปฟังกันเลย โหดสัจรักเซีย บทที่ 6 พาร์ท 3 พวกเขายืนกอดกันอยู่แบบนั้นพักใหญ่ ปล่อยให้เวลาและน้ำตาเยียวยาในสิ่งที่สามารถบรรเทาได้ จนในที่สุดเนื้อตัวสั่นเทาก็เริ่มนิ่ง สินรับรู้ได้ถึงลมหายใจร้อนเผาตรงอกที่ยังคงเปียกชื้น เปอร์เซียนิ่งและเงียบไป แต่เขารู้ว่าอีกคนยังไม่หลับ เด็กน้อยยอมให้กอดรัดอยู่อย่างนั้นโดยไม่ใช่นิสัย มันต้องอ่อนไหวจริงๆแล้วนะ สินได้แต่คิดในใจ
โอเคขึ้นหรือยัง
เขาถามยังห่วงใยพร้อมลูบหัวกลมๆไปมา เปอร์เซียพยักหน้าตอบแต่ยังคงซุกอยู่ที่อกกว้าง
งั้นมาคุยกันดีๆนะคะ พี่เองก็จะไม่ใช้อารมณ์กับหนูเหมือนกัน
อย่า อย่าปล่อยนะ สินนิ่งค้างไปกับสิ่งที่ได้ยิน แต่ถ้าจะให้จอมวางแผนเดาเหตุผลที่เปอร์เซียไม่ยอมผละออกจากเขา คงเป็นเพราะไม่อยากให้มองใบหน้าที่เปรอะคราบน้ำตา มันคงน่าอายมากสำหรับเด็กแสบที่ไม่อยากจะร้องไห้ให้ใครเห็น
ก็ได้ งั้นนั่งลงกันก่อนนะ หนูนั่งบนตักพี่ตกลงไหมคะ
นาทีนี้ดูเหมือนให้ทำอะไรน้องก็ทำแล้ว สินยกยิ้มเอ็นดูเพราะเขาได้กำไรชัดๆ ก่อนจะขยับกายแกร่งแล้วค่อยๆทิ้งตัวลงนั่งบนเตียงนุ่ม โดยที่เปอร์เซียคร่อมทับบนตักซบอยู่ไม่ห่างกัน มือหนายังคงลูบแผ่นหลังไปมาเพื่อให้คนในอ้อมกอดคลายอาการเกร็งลง
ไหนเล่าให้พี่ฟังหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้น
สินเปิดบทสนทนาเรื่องที่กำลังมีปัญหาอยู่ในตอนนี้โดยไม่เร่งเร้า และเมื่อเปอร์เซียยังคงนิ่ง เขาก็ปล่อยให้เด็กน้อยได้ขบคิดทบทวนจนกระทั่งเสียงเล็กๆเปล่งออกมาจากริมฝีปากแตกยับ มึงจะเชื่อกูเหรอ คำถามที่ดูเหมือนไม่มั่นใจนั้นทำคนหล่อถึงกับหลุดขำ เพราะนี่มันไม่ใช่ตัวตนของเปอร์เซียเลย
ถ้าจะให้พูดตามจริงคือ50-50ค่ะ พี่จะฟังหนูและจ้อยพูด ถ้าไม่ตรงกันก็เท่ากับมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งโกหก ตอนนั้นพี่ถึงจะมาคิดด้วยตัวพี่เองว่าพี่จะเชื่อใคร
เขาลูบหัวเด็กน้อยในอานัตเบาๆสองครั้ง
เชื่อใจพี่นะ พี่ไม่ได้โง่อย่างที่หนูคิดหรอก
ถ้าโง่ก็คงขึ้นชื่อว่าจอมวางแผนไม่ได้ เปอร์เซียลังเลเล็กน้อยก่อนจะพยักหน้าเงียบๆแล้วยอมเล่าความจริงเพื่อทวงความเป็นธรรมให้กับตัวเอง
กูทะเลาะกับไอ้จ้อยจริง เราต่อยกัน มันบอกให้กูไปจากที่นี่แต่กูไม่ไป แค่คิดว่าไม่ได้กลัวมันทำไมต้องทำตาม พอหันหลังจะเดินหนี มันก็หยิบชามจะมาฟาดกู แต่กูคว้าทัน ทีนี้แย่งมาได้ ก็เลยเซไปชนกำแพงเอง กูอาจผลักแรงไปแต่สาบาน กูไม่ได้ฟาดหัวมัน
เพราะถ้าเขาฟาดเองจริงๆหัวมันคงไม่ใช่แค่แตกเฉยๆหรอก คงถึงขั้นสลบไปเลยด้วยซ้ำ อย่างที่รู้กันว่าเปอร์เซียตัวเล็กแต่แรงช้างและใส่เต็มที่ตลอดหากมีเรื่องกับใคร ปกติเขาใช้เพียงหมัดเข่าศอกถ้าไม่จวนตัวจริงๆก็มีน้อยครั้งนักที่เปอร์เซียจะใช้อาวุธ เขาถือคติคนจริงต่อยจริงไม่พึ่งของทุ่นแรง
แล้วยังไงต่อคะ
ก็ไม่ยังไงทั้งนั้น พวกมันก็มาเห็นแล้วคิดว่ากูทำมัน มองกูเหมือนแค้นมา10 ปีกูผิดอะไรนักหนา
ก็หนูผิดจริง
นี่มึง
ฟังพี่ก่อน
สินยกนิ้วขึ้นจรดริมฝีปากบางได้ทันก่อนที่เด็กน้อยจะโวยวาย
พี่ไม่ได้หมายความว่าหนูผิดที่ทำเพื่อนเลือดไหล แต่หนูผิดที่ทะเลาะกับมันตั้งแต่แรก ผิดทั้งคู่หารครึ่งไปเลย
แต่ กูไม่ได้ฟาด
เรื่องนั้นพี่รู้อยู่แล้วค่ะ
ฮะ สินยิ้มเล็กน้อยเมื่อเห็นว่าเปอร์เซียตกใจจนเงยหน้ามองกัน ลืมกระทั่งว่ากำลังพยายามหลบซ่อนใบหน้าไม่ให้ใครเห็นอยู่ แต่นี่ถือเป็นโอกาสที่ดีเจ้าของร่างสูงจึงประคองใบหน้านั้นไว้แล้วก้มลงสบสายตาจนหน้าผากเกือบชนกัน ก่อนที่จะเอ่ยเสียงนุ่มให้คนตัวเล็กตกใจกว่าเก่า
พี่ไปดูชามใบนั้นมา มันไม่มีรอยบิ่นหรือคราบเลือดอะไรเลย แถมแผลของจ้อยก็เหมือนโดนอะไรเรียบๆกระแทกมากกว่าจะเป็นขอบชามกลมๆ แล้วอีกอย่าง กำแพงมันมีรอยเลือดติดอยู่นิดหน่อย แค่นี้พี่ก็รู้แล้วล่ะค่ะ
มึงเป็นโคนันหรือไง เปอร์เซียถามยังตกตะลึง
พี่แค่ใส่ใจรายละเอียด อีกอย่างจ้อยมันก็เล่าแบบอ้ำอึ้ง พี่อยู่กับมันมานาน รู้ว่าอะไรคือโกหก อะไรคือจริง แค่อยากฟังจากปากหนูบ้าง ว่าจะพูดแบบไหน พี่ดีใจนะคะ ที่หนูพูดความจริง ไม่ได้ใส่ร้ายเพื่อนให้ดูแย่กว่า หนูพูดเองว่าทะเลาะกัน หนูผลักแต่หนูไม่ได้ฟาดหัวเพื่อน นั่นมัน หนูเป็นเด็กดีมากค่ะ ลูกแมวของพี่
หน้าใสขึ้นสีแดงซ่านเป็นครั้งแรก ทั้งยังรู้สึกร้อนวูบวาบเพราะเลือดลมสูบฉีดเมื่อเปอร์เซียมองใบหน้าหล่อเหลาที่กำลังยิ้มอ่อนโยนมาให้ ขณะที่มือหนายังคงลูบเบาๆชวนเคลิบเคลิ้ม สินปลอบและขอโทษเขาด้วยสัมผัสอ่อนหวานที่เปอร์เซียไม่เคยได้รับจากใคร และมันน่ากลัวตรงที่เขาใจเต้นแปลกๆ แต่เด็กห้าวสุดหยิ่งก็รีบแก้เก้อด้วยการมุดกลับเข้าไปซุกอกอุ่นตามเดิม
ดีบ้าอะไร คนอย่างกู ดีไม่เป็นสักหน่อย พูดมากอีกกูจะต่อยมึง ให้ต่อยค่ะ เอาคืนที่พี่ตบหนูไปเมื่อกี้ นั่นเจ็บมากนะ มึงใส่เต็มแรงเลย โอ้โอนะ พี่ขอโทษ
สินยังคงกอดปลอบขวัญเด็กน้อยไม่ห่าง ก่อนที่พวกเขาสองคนจะกลับมาเถียงกันอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เจ้าของร่างสูงกลับยิ้มกว้าง และเปอร์เซียก็ไม่ขึ้นเสียงแล้ว ภายในห้องแอร์หนาวเย็น แต่ในใจของคนทั้งคู่กลับอบอุ่นซาบซ่าน ทั้งยังอัดแน่นไปด้วยความวาบหวามที่ไม่มีใครคิดจะทำความเข้าใจหรือหยุดมันไว้ คล้ายกับไม่รู้ตัวว่าความรู้สึกบางอย่างกำลังก่อตัวภายใต้อ้อมกอดนี้ หลังคุยกันรู้เรื่องแล้ว ครึ่งชั่วโมงต่อมาเปอร์เซียก็โดนบังคับให้ลงมาข้างล่าง เจ้าของร่างเล็กนั่งลงบนโต๊ะกินข้าว โดยมีจ้อยกับพีทนั่งอยู่ฝั่งตรงข้าม ในขณะที่สินคอยคุมอยู่ข้างตัวของเขาเช่นกัน ใบหน้าใสบูดบึ้งไม่ต่างกับคู่อริที่มีผ้าพันแผลบนหัว จ้อยกอดอกเชิดหน้า ต่างฝ่ายต่างปั้นปึ่งไม่ยอมมองหน้ากันและกันเลย
จอย มึงจะเชิดหน้าจนคอเคล็ดเลยไหม
ผู้มีอำนาจสูงสุดในที่นี้อย่างสินเอ่ยถามและแซวเพื่อผ่อนคลายบรรยากาศตึงเครียด แต่ดูเหมือนน้องชายคนสนิทจะไม่เล่นด้วย จ้อยมองค้อนเฮียสามแล้วสะบัดหน้าหนีพร้อมกับทำปากจูใส่อย่างแง่งอน
เฮียจะให้ผมมานั่งมองหน้ามันทำไม ใช่ผมทุบมันคืนหรือไง
จ้อยว่าพลางเอียงคอด้านที่เห็นผ้าพันแผลชัดๆให้สินดู แต่เป็นเปอร์เซียที่ทำท่ายกนิ้วไปจิ้มแผลนั้นแทนด้วยความหมั่นไส้
กูสิจะทุบซ้ำ
เปอร์เซียเอ่ยเสียงแหบพร่าพร้อมทำท่าจะเอาจริงจนสินต้องรวบแขนเขาไว้แน่น แล้วก็ดูเหมือนว่าฝั่งคนโดนท้าก็ไม่ยอมเช่นกัน
อ้าว พูดงี้ก็สวยดิ ต่อยกันเลยมา
จ้อยลุกขึ้นทำท่าจะพุ่งข้ามโต๊ะมาต่อยเปอร์เซีย โชคดีที่พีทไวกว่าคว้าเอวเพื่อนทัน ตอนนี้เลยกลายเป็นว่าทั้งสินและพีทต่างรั้งคนห้าวทั้งสองไว้ เพราะจะปล่อยไม่ได้เล่นจะฟัดกันท่าเดียว ทำเอาทั้งเฮียและลูกน้องหอบแหกๆไปตามกัน พวกเขาไม่เข้าใจเลยว่าคนตัวบางๆอย่างเปอร์เซียกับจ้อยไปเอาเรี่ยวแรงมหาศาลแบบนี้มาจากไหน
พอเลยนะทั้งคู่ เลิกกัดกันเดี๋ยวนี้
สินสั่งด้วยน้ำเสียงเด็ดขาดแล้วกระชากเปอร์เซียขึ้นมาจนแทบจะนั่งเกยตักตัวเองแต่ดูเหมือนว่ายิ่งทำแบบนี้จอยจะยิ่งเดือดดาลมากกว่าเก่า
เฮียอย่าปกป้องมัน ทำไมเฮียลำเอียงแบบนี้วะ ผมโดนมันทำร้ายก่อนนะ เฮียไม่ให้ความเป็นธรรมกับผมเลยอะเฮียสิน ไอ้จ้อย เฮียไม่ยุติธรรม
เจ้าของร่างสูงส่ายหน้ากับความเอาแต่ใจของน้องชายในแก๊งจอยจ้องเขม็งกลับมาตาใสมีน้ำคลอหน่วยดูน่าสงสารไม่ต่างกับเปอร์เซียตอนอยู่บนห้องเลยแม้แต่น้อย หากแต่สินไม่ได้ร้อนรนหรือรู้สึกกังวลเหมือนเมื่อครู่เพราะเขารู้ดีว่าความน้อยใจของจ้อยนั้นไม่เหมือนกับปมของเปอร์เซียเลย อีกอย่างก็คือตอนที่ถามว่าเกิดอะไรขึ้นในห้องครัวจ้อยโกหกเขาด้วยซ้ำ
มันหาเรื่องจ้อย พอมีปากเสียงกันมันก็ทำร้าย ถ้าเฮียกับทุกคนไม่มาเห็น มันคงหยิบมีดมาแทงแล้ว เฮียต้องไล่มันไปนะ ถ้าให้มันอยู่ต่อไป มันจะทำร้ายคนในแก๊งเราอีก มันไม่ใช่คนดีเลยเฮียสิน เชื่อจ้อยสิ ไอ้เซียมันไม่เหมาะสมกับเฮียหรอก
แล้วใครล่ะที่จะเหมาะสมกับเขา สินได้แต่คิดในใจระหว่างที่ฟังจ้อยเล่าเรื่องโดยไม่สบสายตากันหมายความว่าเด็กในปกครองกำลังโกหกคนที่ดูแลมันมาเหมือนลูกในไส้จนรู้นิสัยใจคอกันหมดแล้ว สินเข้าใจว่าจ้อยอาจจะไม่ชอบเปอร์เซียด้วยเหตุผลบางอย่างแต่เขาสงสารเจ้าลูกแมวตัวนี้ไปแล้วจะให้ปล่อยคนที่มีชีวิตรันทดขนาดนี้ไปก็ทำไม่ลง อีกอย่างแม้จะอยู่ด้วยกันมาไม่นานแต่เขาก็เชื่อว่าตัวเองรู้จักนิสัยลึกๆของเปอร์เซียดี เด็กคนนี้ไม่ได้เลวร้ายก็แค่สร้างกำแพงขึ้นมาป้องกันตัวเองและจะไม่ทำใครเลือดตกยางออกก่อนถ้าไม่โดนยั่วยุ ดังนั้นก็ถือว่าผิดกันทั้งคู่ แค่ใครจะจริงใจและเล่าทุกอย่างออกมาโดยไม่เอาความดีใส่ตัว ดังนั้นเมื่อเปอร์เซียกล้าเล่าความจริงจึงไม่แปลกอะไรหากสินจะยิ่งเอ็นดูเด็กน้อยคนนี้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิม
ที่ให้มานั่งด้วยกันเนี่ย เพราะอยากให้ขอโทษกันซะ ยังไงตอนนี้เป็นคนในแก๊งเดียวกันแล้ว เป็นเพื่อนกันแล้ว เลิกตีกันสักที มันน่าปวดหัวมากเลยรู้หรือเปล่า ทุกคนก็ต้องมานั่งอึดอัดกับเราสองคนเนี่ย
เฮียสามสั่งสอนยังเหนื่อยใจเมื่อเห็นคู่อริต่างส่งสายตาฟาดฟันกันไม่หยุด
อย่างน้อยก็ต่างคนต่างอยู่ ถือซะว่าเฮียอย่างกูขอ
คนตัวเล็กทั้งคู่ยังคงเงียบทั้งยังสะบัดหน้าหนีกันไปคนละฝั่งและแสดงท่าทีไม่ยอมลงให้กันอย่างชัดเจน ให้มันได้อย่างนี้สิ สินแทบจะกุมขมับยังปวดหัวและรู้สึกไมเกรนจะขึ้น เขาปล่อยมือออกจากแขนของเปอร์เซียแล้วกอดอกจ้องคนที่อยู่ด้วยกันในแก๊งมาจนเหมือนครอบครัวเดียวกันเหมือนพี่เหมือนน้องที่ต้องดูแล
ได้ไหมจ้อย กูเป็นพี่ที่มึงเคารพไม่ใช่เหรอ เพื่อความสบายใจของกู มึงเลิกสนใจเซียไม่ได้หรือไง
จอยยังคงนิ่งเงียบไม่ตอบ ริมฝีปากเล็กๆที่มีรอยฟกช้ำเม้มเข้าหากันแน่นอย่างคนกำลังคิดหนัก
ถ้าแค่นี้มึงทำไม่ได้ ก็ไม่ต้องมานับกูเป็นพี่ กูจะไม่ยุ่งกับมึงแทน
เฮีย จอยร้องเสียงหลงพร้อมกับเบิกตากว้างหันขวับมามองอย่างตกใจ ก่อนจะจิกปากอย่างหงุดหงิด ก็ได้ ผมจะไม่ยุ่งกับมันอีก จอยรับปากด้วยเสียงสั่นเครือ คนเป็นน้องหันหลังหนีทำให้ลูกพี่ไม่เห็นน้ำตาที่ไหลออกมาพร้อมคำตอบรับนั้น และยิ่งเมื่อสินได้ฟังคำตอบที่พึงพอใจแล้วหันไปหาใครอีกคน ก็ยิ่งทำให้จ้อยเจ็บหนักกว่าเดิม สุดท้ายแล้วกลับกลายเป็นว่าคนที่เห็นหยาดน้ำตาใสแห่งความเจ็บปวดก็มีเพียงพีทที่นั่งอยู่ข้างกันเท่านั้น
แล้วหนูล่ะทำให้พี่ได้ไหม
เปอร์เซียโดนถามคำถามนี้เป็นรายต่อไป คนตัวเล็กเดาะลิ้นอย่างไม่พอใจ เพราะรู้ดีว่าต่อให้จะปฏิเสธ สินก็หาทางให้เขาตกลงจนได้ ไม่มีอะไรที่ไอ้หมาแก่ต้องการแล้วจะไม่ได้
เออ ไม่ยุ่งก็ได้
ลูกแมวแสนดื้อตาขวางด้วยความโมโห แต่ก็ไม่วายหันกลับไปขู่อาฆาตคนที่หันหลังอยู่อย่างโกรธเคือง
แต่ถ้าหาเรื่องอีก กูก็ไม่งอมืองอตีน ยอมให้ทำฝ่ายเดียวหรอกนะ คราวหน้ากูฟาดมึงจริงๆ กับมือแน่ น้องหนู
สินเตือนเสียงเข้ม
เออ ไม่ยุ่งก็ได้ ต่อไปจะมองมันเหมือนอากาศเลย พอใจยัง ดีมากค่ะ
มือหนาลูบหัวกลมๆอย่างเอ็นดูอีกครั้ง ก่อนจะหันไปหาน้องชายสองคนที่นั่งอยู่ตรงข้าม
งั้นเรื่องคราวนี้ถือว่าผิดคนละครึ่งให้จบกันไป แยกย้ายได้
สิ้นคำสั่งของผู้มีอำนาจ จอยก็ลุกออกไปทันทีเหมือนอดกลั้นไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว โดยที่พีทตามไปไม่ห่าง ขณะที่สินมองตามแต่ไม่ได้สนใจอะไรมากนัก เพราะสองคนนั้นก็ตัวติดกันประจำอยู่แล้ว เขาจึงหันมาหาเปอร์เซียแทน
เราก็ไปกันบ้างเถอะค่ะ ไปอาบน้ำเตรียมนอนกันบ้าง
กูปฏิเสธได้ไหม
แน่นอนสิคะ
เจ้าของร่างสูงลุกขึ้น พร้อมมือที่เอื้อมไปดึงแขนเรียวอีกครั้ง
ไม่มีทางอยู่แล้ว
งั้นจะถามหาบิดามึงหรือไง เปอร์เซียได้แต่สบถในใจพร้อมมองหน้าหล่อตาเขียวปัด ก่อนจะยอมลุกตามแล้วเดินขึ้นห้องไปพร้อมกับสินโดยไม่พูดอะไรอีก เพราะไม่ว่าอย่างไรก็ขัดคนเอาแต่ใจไม่ได้อยู่แล้ว แต่ไม่ใช่ว่าคนอย่างไอ้เซียจะมานั่งทนไปตลอดหรอกนะ บอกแล้วไงว่าร้อยถึงทีเขาบ้างน่ะ เตรียมใจได้เลยไอ้หมาแก่2 ชั่วโมงต่อมา คำถามแรกเลยนะ กูเป็นคนของแก๊งนี้หรือยัง หลังอาบน้ำแล้วนั่งเถียงกันด้วยเรื่องไร้สาระอยู่นาน เปอร์เซียก็กอดอกเอ่ยถามจริงจังบ้าง เพราะยังมีเรื่องสงสัยคาอยู่ในใจ สายตาส่อแววหงุดหงิดเป็นเชิงตักเตือนว่าอย่าให้ปรี๊ดแตกตอนนี้ ลูกแมวในชุดนอนสีเข้มดูดีเหมือนคุณชายน้อยขี้วีน ที่พ่อบ้านต้องตามใจเท่านั้น ทำให้สินต้องรีบวางโทรศัพท์ลงก่อนจะยื่นมือไปหาเหมือนบอกให้เปอร์เซียจับ
เป็นสิคะ หนูชนะไอ้จ้อยแล้ว แล้วก็รับคำท้าพี่ จากนี้ก็ขยันหาความลับของแก๊งต่อไป เจอเมื่อไหร่ก็มาเอาตำแหน่งที่3ไปเลย
พูดเหมือนง่าย เปอร์เซียกรอกตามองบน ไม่อยากเชื่อว่าเที่ยงคืนครึ่งยังจะต้องมานั่งมองหน้าฟังเสียงคนที่ตัวเองไม่ชอบอีก ไอ้พาไปเที่ยวก็ซึ้งใจอยู่หรอก แต่นี่มันคนละส่วนกัน เขาไม่ยอม
แล้วทำไมกูยังต้องมานอนกับมึงอีกวะ หาห้องให้กูสิ
นี่มันก็ปาเข้าไปคืนที่3แล้ว เขาจะไม่มีวันนอนร่วมเตียงกับไอ้หมาแก่หื่นกามที่บีบก้นกันตอนตื่นหรอก ทั้งกลัวทั้งรังเกียจ มันน่าสะอิดสะเอียนจนอยากกินน้ำยาล้างห้องน้ำคาตัวตาย
ไม่ได้ค่ะ ต่อจากนี้หน้าที่ดูแลหนูเป็นของพี่ เราเป็น buddy กันนะ ไม่มีทางที่หนูจะแยกจากพี่ได้
ชิบหายเถอะ พระเจ้าลงโทษไอ้เซียหรือยังไงเนี่ย
กูไม่ยอม
เปอร์เซียตวาดเสียงห้าว ยืนกรานอย่างแน่วแน่ว่าจะไม่มีวันยอมนอนให้สินลวนลามเป็นครั้งที่ นับไม่ได้ มันเยอะเกิน
ให้กูไปนอนกับลูกน้องมึงซะยังดีกว่า หนูก็ได้อาละวาดตีกับเขาทั้งวันทั้งคืนสิ เดือดร้อนพี่เปล่า
คนตัวโตยักไหล่ทำไม่สนใจก่อนจะแทรกตัวลงไปใต้ผ้าห่มแล้วปิดตาลง
ปิดไฟด้วยนะคะ ลูกแมวน้อย นี่มึงเมินกูเหรอ
เปอร์เซียเดินเข้าหาอย่างไม่ยอม แล้วกระชากผ้าห่มขึ้น ก่อนจะยันเข้ากับฟูกนุ่มที่นอนเล่นเมื่อกลางวันแล้วออกแรงถีบเต็มที่เพื่อให้สินนอนไม่ได้และหันมาสนใจเขา
ลุกเลยนะ หาห้องใหม่ให้กูเดี๋ยวนี้
เป็นตายร้ายดีอย่างไร เขาก็ไม่นอนที่นี่เด็ดขาด
อย่าเรื่องมากนะน้องหนู พี่ง่วง มานอนสักที
สินตอบอย่างเพลียๆ
มึงอย่ามาทำเป็นสั่ง กูไม่นอนกับมึง ไม่นอน
เด็กน้อยยังคงงอแงพร้อมกับตะโกนเสียงดังจนเหมือนจะปลุกคนทั้งตึกทำให้เจ้าของร่างสูงนึกรำคาญ สินจึงคว้าหมับเข้าที่ข้อเท้าซ้ายของเปอร์เซียแล้วออกแรงดึงเข้าหาตัวก่อนจะพลิกให้ร่างเล็กลงไปอยู่ใต้ร่าง กดทับลูกแมวน้อยสุดดื้อไว้บนเตียงนุ่มๆด้วยน้ำหนักเกือบทั้งตัว
ถ้ายังเรื่องมากอีก พี่จะปล้ำ จะเอาให้ลุกออกจากเตียงไม่ได้3 วันเลย เป็นไง
สายตาแน่วแน่ของอีกฝ่ายทำเปอร์เซียเบิกตากว้างและพยายามออกแรงดิ้นหาอิสรภาพด้วยความหวาดกลัว เจ้าของร่างสูงเห็นแบบนั้นก็กระหยิ่มยิ้มย่องในใจแล้วก้มหน้าขู่ด้วยเสียงแหบพร่าซึ่งเปอร์เซียเรียกมันว่าเสียงโรคจิต
พี่จะขยี้หนูจะยัดเยียดความเป็นผัวให้ก่อนกำหนด อยากโดนใช่ไหมคะ
อยากไหม
ไอ้ ด่าจะจูบ อย่าให้พี่หมดความอดทนนะตัวเล็ก เดี๋ยวจะมีผัวเป็นตัวเป็นตน อย่าหาว่าไม่เตือน หรืออยากโดนทำแบบเมื่อเช้าอีกคะ
เลวทรามต่ำช้า เปอร์เซียตะคอกใส่หน้าสินในใจโดยไม่กล้าพูดออกเสียง เพราะกลัวว่าไอ้คำขู่ของคนเจ้าเล่ห์จะเป็นจริง ลำพังแค่หมัดของเขาคงเอาตัวรอดได้ยาก จึงยอมอยู่นิ่งให้อีกฝ่ายยิ้มถูกอกถูกใจลูบหัวไปมาเหมือนเอ็นดูนักหนา
เด็กดีเด็กดี งั้นนอนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่พาไปปลูกต้นรัก
รักก็บ้าแล้ว
ต้นงิ้วสิไม่ว่า ปล่อยกูเลยนะ
เปอร์เซียดันอกแกร่งให้ออกห่างจากตัวอีกครั้ง
พูดไม่เพราะก็นอนแบบนี้ละอยู่ในอ้อมกอดพี่ไปทั้งคืนเลย
สิงห์ไม่พูดเปล่าแต่ทิ้งตัวลงนอนข้างกัน ดึงเอาคนตัวเล็กมากอดแนบแน่น
รีบนอนได้แล้วน้องหนู ไม่งั้นเดี๋ยวงูตื่นนะ มันฉกเอาพี่จะไม่ช่วย
ไอ้งูนั่นคงร้ายสุดๆเลยล่ะ งูที่ไม่ต้องบรรยายก็รู้ว่าสายพันธุ์อะไร เปอร์เซียได้แต่ขบเคี้ยวเคี้ยวฟันอย่างโมโห แต่ก็ยอมหลับตาลงด้วยความง่วง ถึงแม้เขาจะนอนกลางวันเยอะแล้วก็เถอะ แต่นี่มันดึกจนจะเข้าวันใหม่แล้ว มีใครบ้างไม่ง่วง อุณหภูมิของแอร์พอดีกับผิวกาย ทั้งไม่ร้อนเกินไปและไม่เย็นจนหายใจลำบาก เปอร์เซียเริ่มต้นชีวิตในฐานะของเดอะแก๊งโดยอ้อมกอดแข็งแรงของรสินธรเฮียสามจอมวางแผนที่ตอนเขาด้วยคำขู่ให้จนมุมได้เสมอ และเพราะความอุ่นหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจทำให้คนที่เคยชินกับการนอนคนเดียวมาตลอด ถึงได้ซุกกายเข้าหาและตกสู่ห้วงนิทราอย่างมีความสุข ที่เขาว่ากันว่าผ้าห่มไม่อุ่นเท่ากอดนั้น คงจะเป็นเรื่องจริง ค่ะ ก็จบบทที่ 6 แล้วค่ะ เย้ ยาวนานเหลือเกินกับ 30 หน้า ค่ะ ก็ขอบคุณที่ฟังค่ะ ใครเข้ามาถึงตรงนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ แล้วก็ใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ได้เนาะ วันนี้พลอยไม่สบายค่อนข้างมากเลยนะ ถ้าเสียงไม่ดีหรือคำควบกล้ำตรงไหนที่พลาดไปก็อย่าถือสาพลอยเลยเนาะ อัดแก้ไม่ไหวจริงๆ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเจอกัน part หน้าเนาะ ถ้าเกิดอาการไม่หนักไปกว่านี้นะ ไม่คิดว่าจะเป็นโควิดนะ ไม่แน่ใจ มันเป็นหลังจากไปเยี่ยมญาติมาเนาะ ไม่ได้ไกลอ่ะ มันอยู่แค่คนละยังไงเดีย ไม่ไกลจริงๆ อำเภอเดียวกันด้วย ไม่ไกลเลย แต่ก็ต้องเข้าใจเนาะว่าช่วงนี้มันระบาดจริงๆ ไม่รู้ว่าตัวเองไปโดนอะไรมาหรือเปล่า ก็ไม่ไกลอ่ะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวยังไงฝันดีกันทุกคนนะ นี่ก็จะตี 1แล้วค่ะ ยังไงน่าจะได้ลงไม่เกินตี 2อ่ะ ถ้าใครยังรออยู่นะ ขอบคุณค่ะ ฝากอีบุ๊กพี่สินในเมฟด้วยค่ะ ก็ใครที่รอพลอยอ่านไม่ไหวก็ไปซื้อที่เมฟอ่านได้นะคะ มีทุกเรื่องที่พลอยเขียนเลย ส่วนทฤษฎีดาวพุธเรื่องของพีชจ้อยยังคงต้องรอกันต่อไปค่ะ โอเคนะ ยังไงก็อย่าลืมดูแลตัวเองค่ะทุกคน ขอให้วันหยุดยาวมีความสุข วันนี้เป็นวันสุดท้ายของสงกรานต์ใช่ไหมคะ ไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นไหม แต่ปีนี้ไม่ได้เล่นน้ำเนาะ น่าจะเป็นวันสุดท้ายแล้วล่ะ ก็ใครได้หยุดยาวต่อก็ขอให้
พักผ่อนให้เต็มที่ค่ะ ส่วนพรุ่งนี้ใครที่ต้องทำงานก็สู้ๆนะคะ ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกคนค่ะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย อย่าลืมใส่แมสนะคะ